สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ใช้ม้าโยงขวาครับ ในการบุกจังหวะแรกครับ ฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยตัวที่สองขึ้นไป ฝั่งสีแดงครับหุบเรือเข้ามา สีขาวเอาโคนเข้าไปบุกเพิ่ม ฝั่งสีแดงยกเรือเหมือนจะซ้อน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่ริมครับ สีแดงกินตัดเข้ามาเลย สีขาวใช้โคนกินตอบนะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้เม็ดนะครับ เข้ามาไล่โคน โคนขาวยอมถอย จากนั้นครับ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาอีกครับ ฝั่งสีขาวกินแลกเข้าไป เมื่อแลกกันเสร็จนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวถอยโคนกลับมานะครับ เพื่อเปิดให้เรือได้ใช้งานที่โครงกอไก่ สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีขาวไม่แลกครับ แต่เดินเม็ดไปต่อเม็ด สีแดงจึงใช้เบี้ยกินนะครับ ค่อมม้าค่อมโคนซะก่อน แต่เหมือนสีแดงจะยังไม่พอใจที่จะเอาเม็ดแลกเม็ดนะครับ จึงทิ่มเม็ดมาแลกโคน สีขาวถอยโคนหลบครับ สีแดงจึงพัฒนาโคนขึ้นมาครับ ฝั่งสีขาวก็พัฒนาโคนเข้าไป จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนานไล่เม็ด เม็ดขาวถอยลงล่างครับ สีแดงจึงยอมแลก ต่อมาครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมจึงทำการเดินโคนนะครับ เข้ามาเป็นโคนคู่กลางกระดานครับ ฝั่งสีขาวครับ ปูสามเบี้ยเข้าไป ตานี้สีแดงเปิดฉากกินก่อนครับ สีแดงหยุดกินไว้แค่นี้ครับ ทำการขยับเรือมาผูกเบี้ย และสีขาวก็ทำการดันโคนนะครับ เข้าไปในจุดนี้ถือว่าสวยงามนะครับ สีแดงจึงต้องเอาม้ามาผูกเพิ่มครับ ฝั่งสีขาวจึงกินค่อมเรือ จากนั้นสีขาวจึงเดินขุนมาผูกโคนไว้ สีแดงจึงเดินเรือมาตีรุกครับ สีขาวใช้ม้าบัง จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีแดงดันโคนไล่ม้า สีขาวจึงใช้เรือไปตีรุกขุนแดงก่อนเลยครับ ขุนสีแดงหลบไปด้านขวา และสีขาวก็เอาเรือไปตีรุกครับผม ขุนสีแดงครับเลือกหลบผิดทางไปนิดนึงครับผม ทำให้โดนสีขาวปิดฉากรุกจน